มาครับ อันนี้อัดคลิปในแรงอีกแล้วนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเกมนี้ ถ้าชนะก็อาจจะลงคลิปนะ แต่ถ้าแพ้ก็คงไม่ลงหรอก <laughs> ลบ ถ้าแพ้ก็คงลบอย่างเดียวนะฮะ เปลืองเน็ตนะฮะ ไปลงคลิปนะ เฮ้ย นึกว่าจะไม่แบนธานอสซะละ <coughs> First pick ไซล็อกแล้ววะ ไหวไหมนะ เขาได้เลยดิ เขาได้เลยดิซิปด้วยดิ หยาบอยู่ ห้ามดาวซับเหรอวะ มึงไหวเหรอวะเพื่อนไอ้เหี้ย คงต้องเอา มาพาดไปแล้วเนาะ เผื่อว่าจะสู้เลยดิซิปได้ แล้วก็ต้องเอาไป อะไรนะ เทรดกับฮอคอายด้วย ให้ดูแต้ม น่าจะไหวอยู่แหละ คิดว่านะ <laughs> ก็อีคาริสนี่ผมเพิ่งซื้อมา เฮ้ย ถึงขั้นแฟตเลยเหรอวะ เราก็ชิวๆนะไม่ต้องมีคนเลี้ยงก็ได้นะ โอ้ยเฮีย ไม่เอาดีกว่าอันตีเขาน่าจะรีละ ถ้าใส่นี่เราน่าจะตายเองนะ เราก็ไม่ต้องอะไรมากนะยืนคนเดียวได้นะครับอิคาริส ชิวๆนะครับให้เพื่อนเล่นกันไปนะ เราก็ฟาร์มไป เรา1-2แล้วเราไม่ตายนะถือว่าเราคุ้มนะเพราะว่า ฝั่งตรงนู้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยทีมอื่นเขาจะโดน 3-4 นะครับ แต่อันนี้คือเพื่อนแม่งมาช้านะ เซ็งเลย แถมเราโดนชามด้วยล่ะ โอ้ มันจะเอาคีปไปทำเหี้ยอะไรวะเป็นซับเนี่ย โอเคได้ดูดเลือดละน่าจะเล่นสบายหน่อย ทันไหมเนี่ยไม่ทัน แสบนะเพื่อน <laughs> ทำกูตายมาหลายตัวละ มันเป็นโรคอะไรชอบแย่งคีปวะเพื่อน อืม ชีวิต แม่งเพื่อนอยู่ไกลอะไม่กล้าใส่ เนี่ยฮะ ได้อีคาริสใน แรงค์เนี่ยคือก็ ถือว่าโอกาสชนะสูงมากนะ เพราะอีคาริสเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ OP เลยนะแล้วก็ ในแรงค์ บนระดับสูงแรงค์จอมแรงค์ราชันอะไรเงี้ยเขาหยิบกันตลอดเลยนะ แล้วก็ในการที่มันเพิ่ง re-rank มาเนี่ย ใช้อีคาริสเนี่ยมันทำให้เราแบก rank ได้แบบ easy easy นะฮะวงเล็บถ้าเราได้เล่น carry นะ <laughs> แม่งโดนแย่งตำแหน่งแบกๆไปเยอะมาก คือเซ็งอ่ะโดนแย่งจนเซ็ง ก็มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะอีคาริสถือว่าเล่นง่ายมากเลยนะ เลยแหละ ถ้าเทียบกับยอนดูอะไรเงี้ย อีคาริสเล่นง่ายมากนะฮะ แบกได้เหมือนกันยอนดูนี่ก็คือถ้าเล่น เก่งถือว่าเป็นตัวแบกที่เก่งมากๆนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละเราไม่สามารถนะ <laughs> แล้วก็เล่นอิคาริสไปนะครับ เจอกันนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า